ในทุกๆวินาทีที่เราใช้ชีวิต โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตธรรมชาติ และผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างเมืองแห่งอนาคต เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ เพื่อทำทุกอย่างที่เราฝันถึง ทุกการกระทำของมนุษย์ต่อโลก ล้วนมีผลให้เราต้องรับผิดชอบร่วมกัน
เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากยางให้ได้มากที่สุด มิชลินเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ ตั้งแต่วัตถุดิบ กระบวนการผลิต การขนส่ง การใช้งาน รวมไปถึงการจัดการกับยางเมื่อสิ้นอายุการใช้งาน วัตถุทรงกลมสีดำสิ่งนี้สำหรับเราเป็นมากกว่าแค่ยาง สิ่งนี้คือความมหัศจรรย์เล็กๆ ทางเทคโนโลยี นวัตกรรมที่ขับเคลื่อนชีวิตของผู้คนที่ไม่หยุดนิ่ง สู่อนาคตที่ดีกว่า เรามุ่งมั่นผลิตยางที่ให้สมรรถนะที่ยาวนาน ตลอดอายุการใช้งาน มอบประสบการณ์การขับขี่ที่มั่นใจ ปลอดภัย พร้อมกับลดผลกระทบที่ยางมิชลินมีต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยั่งยืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม และมิชลินรู้ว่าเราทำคนเดียวไม่ได้ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเราถึงมองหาพันธมิตรทางธุรกิจที่มีวิสัยทัศน์ด้านความยั่งยืนร่วมกัน
หัวใจหลักของความร่วมมือในครั้งนี้ มิชลินและ Mercedes-Benz จับมือกันเป็นมากกว่าพันธมิตรทางธุรกิจ
Since inventing the automobile one hundred thirty-eight years ago, Mercedes-Benz has always been driven by tomorrow. We're leading the transformation towards a sustainable future. Like Michelin, we believe sustainability means creating lasting value for everyone: customers, employees, investors, business partners, and society as a whole. Economical, environmental, and social responsibility go hand in hand. One way how we try to move towards this goal is to increasingly focus on measures that promote the circular economy. Not only will this decrease the negative impact on the Earth's ecosystem, but it also reduces the consumption of natural resources. For us, this already starts from the development stage, where our company designs vehicles with recyclability in mind. As a result, today all Mercedes-Benz cars are eighty-five percent recyclable.
Mercedes-Benz และ Michelin กับภารกิจเพื่อเป้าหมายการขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ด้านความยั่งยืนให้เกิดขึ้นได้จริง และนี่คืออนาคตของพวกเราทุกคน วันนี้เราเริ่มแล้วกับโปรเจกต์ความร่วมมือระหว่าง Mercedes-Benz และ Michelin Sustainability in Motion ร่วมกับ Uni แพลตฟอร์มที่พร้อมสำหรับการบริหารจัดการขยะรีไซเคิลครบวงจร มิชลินสร้างทุกอย่างให้ยั่งยืน ตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดสิ้นสุดของวงจรชีวิตยาง จะดีแค่ไหนถ้าเลือกเปลี่ยนยางมิชลินที่ออกแบบมาเพื่อสมรรถนะของรถยนต์ Mercedes-Benz โดยเฉพาะ และเมื่อสิ้นสุดอายุการใช้งาน เรายังสามารถนำยางมิชลินเส้นเก่าไปเปลี่ยนเป็นสินค้ารีไซเคิล ลดการเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สร้างเป็นระบบนิเวศที่ดูแลโลกไปพร้อมกับการเติบโตทางธุรกิจ
ร่วมกับ Mercedes-Benz มิชลินมีเป้าหมายที่มากกว่าการสร้างผลิตภัณฑ์ที่ส่งมอบประสบการณ์การขับขี่เต็มสมรรถนะสำหรับรถ Mercedes-Benz โดยเฉพาะ เรามีเป้าหมายร่วมกันกับพันธมิตรที่พร้อมจะขับเคลื่อนความยั่งยืน ยกระดับชีวิตที่ไม่หยุดนิ่ง ไปพร้อมกับการสร้างความสมดุลระหว่างผู้คน โลก และธุรกิจ
You, our customer, are the key to our sustainable future. With Michelin, we do another step towards a circular economy. Join us on this journey to create a better impact on the world with a small change. Simply bring your car to a Mercedes-Benz authorized service center when it's time to change tires. This way you can be sure that your old tires are properly recycled without creating additional waste or more pollution. Let me just say, do the ordinary for an extraordinary impact.
ความยั่งยืนไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ แต่เมื่อเราเริ่มลงมือทำด้วยกัน การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นได้
Step by step, we're striving for progress. This project represents more than just a commitment to the environment. It's also strategically a wise business move, benefiting both the business and the planet.
นี่คือสิ่งเล็กๆ ที่เราเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงได้เพื่อเปลี่ยนโลกให้ดีขึ้นกว่าเดิม และเราขอขอบคุณทุกความร่วมมือทุกคนที่เป็นแรงผลักดันยิ่งใหญ่ ให้เรามุ่งมั่น ขับเคลื่อนธุรกิจสู่ความยั่งยืนไปพร้อมๆกัน
คุณค่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราสร้างร่วมกัน ไม่ใช่เพียงแค่ความร่วมมือทางธุรกิจ แต่เป็นโลกที่เรามุ่งเปลี่ยนแปลงให้ยั่งยืน เพื่อมนุษยชาติ เพื่อธรรมชาติ เพื่อเรา เพื่อโลกที่พวกเราล้วนต่างต้องตอบแทน